เขียนบล็อกให้ได้เงินสร้างรายได้จากการเขียนบล็อกทำยังไง และ Blogspot ต่างจาก Blogger แบบไหนคลิปนี้พี่ใจมีคำตอบค่ะ
กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
หลายๆคนที่เป็นนักเขียนอิสระก็อยากที่จะสร้างรายได้จากงานเขียน หรือบางคนนะคะแค่อยากเขียนเรื่องราวบางอย่างนะคะ ให้คนอื่นได้รับรู้นะคะ แต่ก็ปรากฏว่าสามารถที่จะสร้างรายได้จากการเขียนบล็อกได้ค่ะ วันนี้นะคะพี่ใจมีตัวอย่างบล็อกของพี่ใจค่ะ ที่ติดโฆษณาของ Google AdSense มาให้ดูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เวลาที่เขาอนุมัตินะคะ ก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะมากค่ะ วันนี้พี่ใจเอามาโชว์ให้ดูก่อนนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะเขียนบล็อกนะคะ สามารถสมัครที่ Blogger นะคะ จาก Google Chrome ได้เลยค่ะ เพราะว่า Blogger นะคะ เป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันนะคะของ Google ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ พี่ใจก็สมัครโดยใช้ Account ของ Gmail นี่เองอะค่ะ และเวลาที่เราอยากจะเขียนบทความใหม่นะคะ เราก็มานี่ค่ะที่เครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถเขียนได้บนคอมนะคะ แต่ว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยทำได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะไม่สะดวกสบายเท่ากับคอมพิวเตอร์นะคะ แต่อย่างน้อยนะคะ เราสามารถที่จะเขียน draft ได้ค่ะ และและสามารถใช้ voice dictation นะคะ หรือการพิมพ์ด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมาก หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ และเวลาที่บทความนะคะ โพสต์ขึ้นไปให้ท่านอื่นได้อ่านนะคะ ก็จะมาอ่านที่ Blogspot นี่เองค่ะ Blogspot เป็นเหมือนหน้าบ้านนะคะ ให้ผู้อ่านได้อ่านกันนะคะ และ Blogger เป็นหลังบ้านค่ะ ให้นักเขียนได้เขียนบทความค่ะ จะเห็นว่าตัว Blogspot ของพี่จ๋ายนะคะ มีโฆษณาลงแล้วนะคะ ซึ่งเป็นโฆษณาที่ Google AdSense นะคะ เป็นคนอนุมัติและมาติดค่ะ เลื่อนลงมานะคะ อันนี้คือตัวอย่างบล็อกที่เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาอ่านค่ะ ก็กดเข้าไปดูได้เลย แบบนี้ก็คือโฆษณาเช่นกันนะคะ นี่คือโฆษณาค่ะ โอเค เราเข้าไปดูตัวอย่างบทความกันนะคะ การที่มีคนมาอ่านบทความเรานะคะ เราก็เลื่อนผ่านเห็นโฆษณาแบบนี้นะคะ เอ่อ เราก็ได้รายได้นะคะจากโฆษณาด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่ง Google AdSense เนี่ยพี่จ่ายอะค่ะ ใช้เวลาเพียงสมัครเพียง ห้า วันนะคะ ก็อนุมัติแล้วค่ะ ก็หน้าตานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาอ่านเนี่ยก็จะเป็นภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พอบทบทความนะคะ ก็ยังมีโฆษณาให้อีกค่ะ
สำหรับใครที่อยากสร้างรายได้เสริมเขียนบทความออนไลน์โดยการเขียนผ่านบล็อกติดตามพี่ใจ๋ต่อไปนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ